สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม กลับมาชมกันต่อครับอยู่กับทีมงานสอจริตลำครับนี่ก็คือ ชุดแรกงานปากบ่อที่บ้านหนองเต็งน้อยตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ชุดแรกก็คือสองคันครับหกล้อ อีซูซุล็อกกี้ครับคันนี้เจ้ายอดอัศวิน คนขับเสียมอส แล้วก็อีกคันหนึ่งครับ ฮีโน่เมกา สีเหลือง เสียนิก สุดหล่อมาแล้ว งานปากบ่อชุดละสองคัน
ตอนตอนตอนนี้ก็ตักมาจะนี่
อะ
ก็ตักมาจะนี่
ล่องล่องทาง คันได้ก็เอามาทั้งหมดเลย
ไม่ไม่เกี่ยวยังกัน
ใส่
มันเกี่ยวยังกัน
ขันตักไปได้นี่ญาติมันยุบ เอามามันไกลมารูรูรูไป
แม่นบ่
แมน เข้าไปแล้วครับ ใส่ดินแล้วเที่ยวแรก ลองทางก่อน รอดหรือเปล่า รอดไม่รอด เจ้ายอดอัศวินจะเป็นผู้ให้คำตอบ ขุดเอาดินฝั่งสระครับ ไปถมอีกข้างหนึ่ง ปากบ่อ ร้อยเมตรอันตราย หน้าดินมีความชื้น ฉะนั้นอย่าประมาทครับ โอ้ใส่เยอะมาก ออกตัวมาแล้วครับ นิ่มๆ โอ้เรียบร้อย เรียบร้อยเลยครับ จะพ้นไม่พ้น พอพอ ฮะ
ลอกไปจังเครื่องนี่บ่ได้บ่
ขันลอกเครื่องนึงมันดีมันดียุบบ่
บ่ยอมดอกลอกไปเครื่องนึง
งอสิแลนทั้งคู่นี่เลย เครื่องนึงหันบ่ยุบกับลอกเครื่องนึงก็ดีกันนี่
แม่นลอกเครื่องนึงก็จะจังจะลบกลับมา
เออ เอาเสียเยามาดูแล้ว ฮะ ขึ้นนู่นลงนู่น โอ้
เอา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 
<laughs> เที่ยวแรก เที่ยวแรกเรียบร้อยเลยครับ
เอาเลย
เรียบร้อย
ต้องหาพันคือเงินเลย
หน้าดินนี่ยังน่วมอยู่ นี่อยู่ท่านี้เลยครับ ล้อหลังฝั่งซ้ายนี่ลงเลย เรียบร้อยครับเที่ยวแรก วิ่งวิ่งมายุบเลยครับ ติดไข่เลยครับ โอ้ไข่หาย งานนี้ไข่หาย อ้าวเทเลยครับ เที่ยวแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ดินมันน่าจะจมอยู่นะเนี่ย
ดีท้าย โอ้ไม่ไปเลยครับ ไม่ไป ล้อตะกุย
รอบนี้เลยไปเลย ตอนนี้ต่ำแล้วต่ำแล้วไปได้
เที่ยวแรกนี่เรียบร้อยเลย เจองานโหดเข้าแล้วครับ
เอาเสตาเนาะเสตาปุ๊บ
ดีดท้าย ดูสิรอบนี้จะไปหรือเปล่า โอ้ไปไปครับลื่นครับ ลื่นลื่น รอก่อนมอส รอก่อนรอก่อน
เอ้ยมือคูแน่ร้อยนะ
ฝั่งนู้นว่ายังไง เสียนิก ไปเข้าฝั่งนู้นแล้ว ลงมายกฝาท้ายแล้วฝั่งนี้เอา ยังไม่ยอมครับเสียมอส ยังยัง ไปไหมรอบนี้ อ้าวรถไถมาแล้วครับ รถไถมาแล้ว ฝั่งโน้นเป็นไงพี่นิก
ผมว่ายากเหมือนกันนะ ลงจะลงตรงนั้นอ่ะ
ต้องลองดูก่อนใช่ไหม อ่าเสียนิกเดี๋ยวจะไปลองฝั่งโน้น ฝั่งนี้นี่ลองแล้วติดครับ
ก็มาเมื่อไหร่เนาะ
เสียมอส พายอดอัศวินเดี้ยงเลยครับ
เวตัดเลย
ต้องต้องจ้างร่องคุณ
มือจะจะบ่ยอเวียเวียได้เติมมัน เดี๋ยวตื้อเวียเวียกโลเดี๋ยวตื้อบ่
ไม่
จะ
เดี๋ยวยิ่งไทยยังยังควรลอยเขา
<laughs>
เที่ยวได้เที่ยวได้
เที่ยวแรกแหกมัน นี่ดุเดือดตั้งแต่ต้นปีเลยครับ
เป็นธรรมดา
ชนตูดเลย
แค่คือคือ
ไม่แม่ไม่โคมันบอกเลย
ไมโครเขาบอกเดินยากเขาไม่มา
นั่นไง
ไม่รู้แล้ว
ได้มัน เต้นพร้อมกันเต้นเดียว
นี่ครับรถไถมาช่วยแล้วครับ
เอ้ยก็มาอยากกับพูดว่ามันเด็กที่จะจับความตรงมัน จับ เอาเบียร์เอาเบียร์แนบเรา เราความตรง ถอยอีกถอยอีก ตาม
อ้าวดีดครับดีดไม่ชนครับ เสียนิกเสียนุครับสองนอเข้าไปแล้ว อ่าเหมือนจะไม่โดนนะครับ เหมือนผ่านรถไถจะไม่โดน โอ้ไม่ไปครับ ไม่ไปไม่ไป ภาษาของทีมงานก็จะเป็นภาษาเขมรครับมีเสียนุ เป็นลาว แล้วก็ ผู้บ่าวตั้มคนขับแมคโครเป็นลาวครับ ฮะ เสียกุ้งบอกแจ๋วบอแจ๋วแจ๋ว เที่ยวแรกของปีครับติดเลยครับ ยอดอัศวิน โอ้
ท่อร้านไหนเสีย
<laughs> ยังครับยังครับ ยังยัง <laughs> มีพี่เลี้ยงดีครับ ทีมงานนี้พี่เลี้ยงดีอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง โอ้ สุดยอดสุดยอด
มึงไม่ยัง คือไปแรงบนนี่ พอขุดแล้วก็ใส่ขุดแล้วก็ใส่รถแม่ ยังขึ้นไม่ได้ ขุดแล้วก็ใส่รถนะ
ปูทางเลยครับ ปูทางปูทาง อ่า เดี๋ยวค่อยวางแผนกันต่อนะครับ เอาฝั่งโน้นครับอาณาจักรเนี่ยติดฟิล์มเจ้าพารวยเสร็จพอดีครับเรียกเสี่ยมอสไปติดต่อเลย เอา เดี๋ยวก็เอาคันอื่นครับ เข้ามาสวมแทนจะเป็นเสี่ยนุหรือเสี่ยกุ้งรอติดตามครับผม
ยางแตก ยางแตกแล้วรถไถ
เป็นยังก็
ยางระเบิด
เอายังไงดิเสี่ยนุ เอาจากไหน อ๋อไปลองฝั่งโน้นอ่าโอเคครับผม เดี๋ยวค่อยไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ครับลาไปก่อนสวัสดีครับ